สวัสดีครับ ผม Bombalay ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hearthstone นะครับ เป็นเกมการ์ดของ Blizzard นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เกมนี้นะครับจะมี Class ตั้งประมาณ เก้า Class ซึ่งมันจะแตกต่างกันไปตามความสามารถ เพราะว่าทั้ง เก้า Class นะมีความสามารถที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ เอาง่ายๆคือผมจะเล่นเล่นๆผมจะไม่เน้นกากหรือไม่เน้นแบบโปโป คือผมจะเล่นตามฝีมือของผมว่าผมจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ต่อไปนี้นะครับ เราจะเข้าสู่โหมด play กันเลยครับผม ซึ่งโหมด play นะครับ มันจะมีมี custom deck กับ deck ที่มันสำเร็จรูปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Hunter ครับ Hunter มันจะมีความสามารถในการเรียกสัตว์หรือยิงชาวบ้านโดยคือว่าตบกันตบเขาโดยตรงอะฮะแล้วก็ skill ส่วนใหญ่อะจะประมาณว่าเกี่ยวกับสัตว์โดยชนิดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเลือกคู่ต่อสู้ครับโดยการกด play แล้วฮะตอนนี้ต้องรอนานนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้นี่ จะเลือกเราตอนนี้นะครับ จะพบกับคู่ต่อสู้คนแรกครับ คนแรกครับ คนแรกครับจะมายังครับ มาแล้ว เราพบกับ Rogue ครับผม โอ้โห เจอ Rogue กันเลยทีเดียวรอบแรก รู้สึกว่า turn นี้เราจะเล่นทีหลังนะ เราเล่นคนที่สองนะ แล้วก็ลืมไปว่ากติกานี้นะครับ เราสามารถสับเปลี่ยนการ์ดได้นะฮะ ซึ่งเราสามารถสับเปลี่ยนได้ครั้งเดียวครับ ถ้าคุณไม่ต้องการจะเล่นนะครับ และก็ถ้าเราอันดับสองเราจะได้ The Con ไปเลยหนึ่งใบ เริ่ม turn ของมันมันก็ลงไอ้นี่ก่อนเลย ลง turn ของเราจะเป็น Clockwork Golem นะฮะ turn ของเราครับ turn ของเราไม่ลงอะไรครับ จบ turn ก่อน ใส่ Dagger Mastery แล้วก็ไอ้นี่โจมตีโดยตรงครับ ปึ๊บเข้าให้โดนไปสองแต้ม turn ของเราครับ โอ้โห ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ยิงยิงไหมฮะ หรือว่าอะไรยิงเลยครับ ใส่สองเหมือนกัน จบ turn แค่นี้ มาดูของ Rogue กันบ้างนะฮะ ฝั่ง Rogue ฝั่ง Rogue นะครับ ส่ง Deadly Poison ครับ Deadly Poison ก็คือเพิ่มพลังอาวุธให้สามให้สองนะฮะ และใส่ Micro Machine ลงไป ตบเข้าให้ ผมเกลียดไอ้นี่มาก ผมเกลียดตัวนี้มาก ผมเกลียดตัว หุ่นยนต์มาก คือมันจะเพิ่มพลังให้ตามหนึ่งนะฮะ แล้วของเราจะเรียก เรียกสัตว์ตัวไหนก็ได้ เรียกไอ้นี่มาครับ หมูป่าครับ ตีได้เลยครับ ปักเข้าให้ Hunter จะประมาณนี้ครับ มันจะเน้นพวกลงมาแล้วตีได้เลยเยอะมากฮะ แล้วมันก็ใช้ spell Back Step ครับ ทำความเสียหายสองแต้มถ้ามันไม่ได้โดน damage ครับ โอเค มันเรียก Murloc Hunter เรียกพวกมาอีกหนึ่ง ตบเข้าให้สามนะฮะ อาวุธพังแล้ว โดนหุ่นตบอีก แล้วก็ใส่อาวุธให้มันหน่อย อือหือ โดนต้องรีบแล้วครับ และขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ส่ง Knight Juggler ลงมาครับ Knight Juggler มือถ้า ส่งลงมาจะยิง damage หนึ่งครับ ตัวไหนก็ได้ โอ้โห มาใส่โบ้เลยไปแล้วหนึ่งคน แล้วก็เล่น Arcane Shot ครับ ยิงสอง damage ปักเข้าให้ครับ ตายอย่างเขียด turn ต่อมาครับ ทหารจะคิดหนักนะฮะ โอ้โห ใส่ใส่ โอ้โห ใบ ใบตัวมีดครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ เล่น Shadow Step ครับ เอาการ์ดเพื่อนเรากลับขึ้นมือครับ แล้วมันก็ลงใหม่ <laughs> มันไม่แปลกประหลาดอะไรครับ แต่มันก็ไม่ไม่สามารถตีได้นะ คือแรกๆ ถ้าไม่มีความสามารถในการเชนนะครับ ก็ลงตีใหม่ไม่ได้เช่นกันครับ แต่อันนี้ก็ตีไปเหลือยี่สิบสอง นายจักเกอร์หมดน้ำนับจักเกอร์นั้นก็หมดน้ำยาเรียบร้อย turn ต่อมาครับ โอ้โห การ์ดเราเป็น Hunter Work นะฮะ แล้วส่ง Anani Berserker มาครับ ถ้าถูกโจมตีบวกสามนะฮะ Attack บวกสาม ส่งดีไหม ยิงเลย แล้วก็ยิงนี่ฆ่าตัวนี้ซะ มันจะได้ไม่มีอะไรภายหลัง จับมาใส่ อืมหารู้ไหม ตีมันเพิ่มพลังโจมตีสามตบไปเลยเรียบร้อยไปเลย damage หนึ่งเหมือนกัน อันนี้เรียกอาวุธใส่สวมอาวุธเข้าให้แล้วหนึ่งอัน คือโดน รอบคาไปแล้วก็ deck ว่างครับ บอร์ดว่างเลยครับ แต่ของเราครับบอร์ดไม่ว่างครับ ใส่ River Crocodile แล้วก็ Bloodfen Raptor ครับ แล้วก็ยิงโดยตรงครับ เสียสองแต้ม ตาต่อไปครับของโลกของโลกจะมีก็จะมีสามใบครับ พอโลกก็มีสามใบแล้วก็มี นี่เลยฮิวบอท ฮิวบอทเป็นอะไรที่กวนตีนมากเลยครับ ฮิวแปดเมื่อลงมา แล้วมันก็สวมอาวุธใหม่ก็จบ turn ของมัน tracking ส่ง Storm Van ลงมาครับ Storm Van buff ตัว buff พลังชีวิตกับพลังโจมตีอย่างละหนึ่งครับ แล้วก็ใช้อีเคตีนะฮะแล้วก็ Raptor ตบลงมาครับจบ turn ของเรา พอจบ turn นะครับโลก โลกก็ใช้อะไรครับ โลกก็ใช้อะไรครับโอ้โหแซบครับ เอาของเอาของเรานะครับกลับขึ้นมือครับปวงยิ่งกว่าเดิม โอ้โหเชื้ออาวุธอีกเพิ่มพลังโจมตีอีกสาม โดน damage สี่เข้าให้ turn ของเรานะครับ Houndmaster ครับ Houndmaster เหมาะกับสายใส่ครับเพิ่ม พลังโจมตีพลังชีวิตสองแล้วบวกใส่โล่ด้วยครับ การใส่โล่คือ มันจะตีเราไม่ได้ครับถ้ามันจะชี้แค่ตีโล่เท่านั้นครับ แล้วก็ใช้ tracking พอใช้ tracking แล้วนะครับ จะสิ่งที่จะเลือกคือนี่ครับการ์ดนกครับ แล้วก็ยิงโดยตรงใส่อีกหนึ่งครับแล้วก็ตบเลยครับ เหมือนกล้ามมันจะหมดแล้วด้วยครับ คิดหนักเลยทีเดียว เวล่าครับ ลงปึ๊บ Clockwork Golem นะฮะเมื่อตาได้ spare part หนึ่งอันครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่ามันก็สุ่มฮะ โอ้โห well played well played ปึ๊บเข้าให้
Well played.
มันเหลือเจ็ดโดนตุ๊บเข้าไป Armor Plating ครับไปอีกสอง มันตีไม่ได้ครับ
I get.
อ้าวยอมแพ้เลยยอมแพ้เฉยเลย โอ้โห ชนะครับ ไปแบบว่างงงวยกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้กงล้อกำลังสุ่มผู้เล่นใหม่นะครับ เราเมื่อกี้มันยังไม่สะใจเขาก็เลยต้องขอเล่นอีกแมตช์หนึ่งนะครับ มาแล้วฮะตอนนี้เจอกับ มาฟิเลียนสตอมแลนครับ ดูอิดนะครับผู้สมดุลที่สุดในบรรดาข้าวคาร์ดเลยนะครับ รู้สึกว่าเราจะได้คนแรกด้วยครับ โอ้โห อนาถเราเลย มันก็ดีตรงนี้ครับ ใส่ Arcane Soul นะครับ แล้วก็ส่ง Timberwolf ลงมาครับ
Well played.
พอส่ง Timberwolf ลงมานะครับ มาฟิเลียนใช้ The Con ครับ เพิ่ม mana ให้ตัวเองครับ แล้วก็ใช้ Sharp Shift ด้วยครับ เพิ่มพลังตัวเองหนึ่ง เพิ่มเกราะหนึ่งครับ แล้วก็ตีครับ โอ้โห ไม่ไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่ครับ turn ของเรานะครับ ใช้ Hugging นะครับ เลือกสามตัวครับ เราก็เลือก Hunter Mark นะฮะ เลือดเหลือหนึ่งครับ มาฟิเลียนนะฮะ ตอนนี้ก็ยัง โอ้ยเพิ่มคริสตัลให้ตัวเองครับ และก็ไม่มีอะไรครับ จบ turn เช่นกันครับ โอ้โห ส่ง Tundra Rhino มา จั่วได้ยังไงครับ แล้วก็ใส่ทรันลงไปครับ เป็นกอริลล่าซิลเวอร์แฮนด์ครับ แล้วก็โอ้โห มันส่งอันนี้มาครับ เมื่อเมื่อ minion โจมตีนะครับ มันจะทำลาย minion ด้วย โอ้โห ต้องแก้เกมแล้วครับตอนนี้ ใส่ Hornmaster Hornmaster มันมีตัวแทงนี้จะใช้ทำไม อันนี้ก็ใส่ Hunter Mark ครับ ลดเหลือหนึ่งครับ แล้วก็ combo ด้วยนี่ครับ Arcane Shot ครับ ใส่ Raptor ลงไปแล้วก็กอริลลาตีเข้าไปหนึ่งทีจบ turn พอตีเข้าไปแล้วนะครับ Bloodfen Raptor นะฮะ มือมันจะส่งอะไรครับ มันมีห้าแต้มให้มันมีคริสตัลห้าใบครับ โอ้โห เสริมพลังตัวเองเสริมเกราะอย่างละสี่ตีเข้าให้ครับ ไปแล้วครับ เอามาทำอะไรช่วงนี้นะฮะ แล้วส่ง Horn Hunter มา แล้วก็ตีเข้าให้ครับ เสียเลือดไปครับ บอกเลยว่าเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะไม่เหมือนกันนะฮะ
Give me a quest.
ใส่ quest นี่ Avenger ไปครับ ท่านเล่นกับการ์ดพลังโจมตีกับพลังชีวิตบวกอย่างละหนึ่งครับ เล่น Harvest Golem เข้าไปอีกครับ Moonfire ครับ ตบหนึ่ง ใครก็ได้ใช้ skill ใช้ค่อนข้างง่าย turn ต่อมานะครับ โอ้โห Hunter Mark มาอีกแล้วครับ บอกเลยว่า skill อย่างนี้ได้ใช้ได้ใช้ได้สองใบนะฮะ ใส่ได้สองใบนะครับ คือทุกอย่างใส่ได้สองใบหมดครับ เว้นการ์ดทองหรือการ์ดฮีโร่จะใส่ได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะฮะ ใส่ Tundra Rhino เข้าไปนะครับ Bloodfen Raptor ตี Bloodhound ตีเข้าให้ครับ จบ turn มาฟิเลียน ตอนนี้ดูอิดจะทำยังไงครับ โอ้โหซันวอลเกอร์ครับ ติดชิวไม่ว่าครับใส่เวทกันเวทได้หนึ่งกันอะไรก็ได้ได้หนึ่งครั้งครับเว้นกันไม่ได้ก็คือสาบกบกับสาบแกะนะฮะ ส่ง raptor ไป แล้วก็ยิงโดยตรงใส่มันปักเข้าให้ อันนี้สละชีวิตสละชีวิตไปอันนี้ก็ตีสละชีวิตเช่นเดียวกัน well played ครับ โอเคครับตอนนี้มาฟิเลียน รู้สึกว่าฝ่ายเราจะเหลือใบเดียวนะฮะ พอฝ่ายเราเหลือใบเดียวนะครับ โอ้ พี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้จะทำร้ายเราทำไม โอ้แต่ก็ดีนะครับส่ง Stormland Champion ลงมาครับ เหมือนเหมือนผมจะเล่นผิดด้วยนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับจบ turn แค่นี้ นอกจากตีเขาไปเท่านั้นเอง Demolisher ครับ
My shield for Argus!
Defender of Argus นะครับโอ้โหเพิ่ม Trance ให้ครับทั้งสองฝั่งเลยครับ สถานการณ์เราอยู่ตกเสียเปรียบเลยครับ โดนโดนยิงไปอีกหนึ่งนะครับเพิ่มกรอบให้อีก โอ้ Prince of Elune เนี่ย ดูเชน ตุบ ยิงตอยตรงไปอีกครับลดเหลือเลือดเหลือสิบเอ็ดครับ โอ้โหรู้สึกเราจะเล่นผิดด้วยซ้ำนะอารมณ์เรา โอเคยิงลัดปั๊บไอ้นี่บอกว่าจบ turn มันสุ่มครับโดนไปอีกสอง สุ่มตีศัตรูครับไม่เว้นแต่พวกเราด้วยครับ ลง Master Swordsmith นะฮะแล้วก็ใช้ Soul of Forest นะครับเมื่อตายจะกลายเป็นต้นไม้ครับ แล้วก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองครับ เป็นของค่อนข้างดีเลยทีเดียว ชีวะไปแล้วหนึ่งครับแล้วมันก็เป็นต้นไม้ครับไปอีกหนึ่งก็เป็นต้นไม้ครับ แล้วก็เพิ่มอาวุธให้ต้นไม้ตัวแรกครับจบเธอแค่นี้ก่อน ตอนนี้ส่งไดบูอัลฟาครับไดบูอัลฟาบอกว่าถ้า
Blade of the god.
มีอะไรอยู่ใกล้ๆมันนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้หนึ่งนะฮะ มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ก็โอเคครับยิงโดยตรงใส่เหลือสิบเจ็ดเลือดเหลือเลือดสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ เอาเข้าอีกครับสองขีดครับเหลือเลือดสิบสองครับตามมันแล้วฮะ turn ของเขาครับแล้วเขาก็ใช้การ์ดครับ โอ้โห เขาเขาเลือกระหว่างคริสตัลสองใบหรือว่า จั่วสามนะครับเขาเลือกจั่วสามครับ แล้วก็ทำ damage ทันทีครับ คือคนที่โดนโดนสี่โดนหนึ่งฮะ โดนฟาร์มอะไรแล้ว Innervate ครับเพิ่มหน้าครับไม่ไม่เสียอะไรเลยครับ Sharp Shift ใส่เข้าไปอีก แล้วก็ตึบเข้าให้เลือดเหลือสิบเอ็ดเท่าเดิม โดนกระหน่ำตี ไทแฟนนิ่งเวพอนสนิทก็เพิ่มไปอีกหนึ่งครับ แต่ของเรายังเข้าข้างครับ เรียกหมูป่ามาหนึ่งตัวครับเรียกสุ่มฮะแล้วก็ตบเข้าให้ครับตบโดยตอนแล้วก็ ตึบครับ ตบสี่ครับ ส่วนใหญ่จะ skill change เนี่ยตีเยอะแต่เลือดน้อยแต่เลือดเยอะแต่ตีน้อย มันอะไรแปลกๆของมันไม่รู้น่าจะเป็นกฎนะฮะ หลายอย่างเลย อือหือ ส่งอะไรมาเนี่ย ครึบ นายจักเกอร์เอามาทำไมครับส่งไปแล้วไม่มีไม่มีตัวลงครับ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆฝั่งมันหรือมันฝั่งเราหรือสองฝั่งฝั่งเราไม่มีมือแล้วไง ฝั่งฝั่งฝั่งเราไม่มีในมือนะแล้วส่งดูอีกออฟครอครับแล้ว เลือกให้มันทั้งนะฮะแล้วก็เฟดลิสนะครับก๊อปปี้ได้หนึ่งอันนะฮะใส่มาสเตอร์ซอสนะครับแล้วโดนตีไปห้าครับแล้วก็โดนกระหน่ำตีเข้าไปครับโดนตีหน้าโดนตี face ไปเลยครับ Starving Blizzard เอามาทำไม Blizzard แล้วเลือดมันก็เหลือหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้เลย เอามาก็แพ้แล้วครับรู้สึกเราจะเป็นฝ่ายแพ้จริงๆนะครับโดน Starfall เล่นไปอีก แพ้อย่าง ยอมรับว่าแพ้แบบว่าหมดรูปเลยครับจะชนะเขาได้แท้ๆเอือกเขาให้ ตัวแตกเอือ แต่ก็แพ้อย่างสมเกียรตินะ นะครับ วันนี้สำหรับ Hearthstone นะครับก็ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปหรือโอกาสหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ